สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้พามา ไหว้พระที่ วัดนกกระจาบครับ ก็ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักนะครับ วัดนกกระจาบนี่ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดยมอำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นเป็นวัดประมาณปีพ.ศ. 2294 ครับ แล้วได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2299 ประวัติการสร้างวัดนั้นไม่ทราบแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง มีหลักฐานอยู่ว่า หลวงพรหม บ้านอยู่คลองบางหลวงกรุงเทพเป็นผู้สร้างอุโบสถไว้ ต่อมาราวปี 2461 หลวงฤทธิ์ รงรอนหรือเจ๊กแสงมณี ผู้เป็นหลานมาสร้างศาลาท่าน้ำซึ่งยังปรากฏให้เห็นอยู่ ทุกวันนี้ ส่วนชื่อวัดนกกระจาบสันนิษฐานว่าเป็นชื่อเดิมของวัด เพราะไม่ปรากฏชื่ออื่น นะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ลานวัดนะครับ ที่มองเข้าไปเห็นก็คือเป็น วิหารของ รูปเหมือนของหลวงพ่อขันนะครับ หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์ขัน อินทปัญญา อดีตเจ้าวาดวัดนกกระจาบนับว่าเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญ หลวงพ่อขันเป็นผู้นำในการสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนกกระจาบ หลวงพ่อขันเป็นศิษย์หลวงพ่ออ่ำวัดวงค้องและยังเป็นศิษย์หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงพ่อขันเป็นคณาจารย์รูปหนึ่งที่เข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่บรรดาทหาร ที่เข้าร่วมรบในสงครามอินโดจีนเมื่อปีพ.ศ. 2481 ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานคร หน่วยงานราชการได้ยกย่องให้หลวงพ่อขันเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญของอำเภอบางบาล ดังคำขวัญประจำอำเภอที่ว่า อิฐแกร่ง แหล่งดนตรีไทย เลื่อมใสหลวงพ่อขัน ผลิตภัณฑ์ก้านธูปหลวงพ่อขันได้มรณภาพเมื่ออายุ 71 ปี 51 พรรษา ตรงกับวันที่ 1 เมษายน 2486 ครับ อันนี้คือ ภายในวิหารของหลวงพ่อขัน ถ้ามองออกมาจาก ด้านหน้าวิหารนะครับ โดยรอบนะก็จะมี ต้นโพอยู่กลางลานวัดนะครับ แล้วก็อุโบสถ ส่วนในนี้ก็จะเป็น กุฏิ พระนะครับ อยู่ราย เรียงรายรอบ วิหารหลวงพ่อขันเลย มีสะพานเดินเชื่อมถึงกันโดยตลอดนะครับโดย ยกพื้นขึ้น นะครับโดยยกพื้นขึ้น ก็รอบวิหารหลวงพ่อขันแหละนะครับ ส่วน ใต้ถุนหรือใต้พื้นบ้าน ก็จะใช้เป็นที่เก็บ สิ่งของต่างๆที่ใช้ ในวัดนะครับแล้วก็ เข้าใจว่าคืออำเภอบางบาลเนี่ยเป็น แหล่งรับน้ำ นะครับก็ น้ำก็จะท่วมทุกปีว่างั้นเถอะนะ เพราะนั้น บ้านของบ้านหรือวัดหรือประชาชนที่อยู่บริเวณนี้ก็จะมี ทำเป็นใต้ถุนยกพื้นสูงขึ้นเพื่อไม่ให้น้ำมันท่วมบ้าน อันนี้เราเดินไป ที่คลองบางบาน นะครับซึ่งอยู่ ด้านหน้าวัด อันนี้เป็นศาลาที่ท่าน้ำที่ทำขึ้นมาใหม่ ด้าน ทางขวามือก็เห็นสะพานข้ามคลองข้ามแม่น้ำครับ ข้ามไปก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆอยู่เจ้าหนึ่งชื่อก๋วยเตี๋ยวนายไห นะครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อของอำเภอบางบาล นะครับใครผ่านมาผ่านไปก็มาไหว้พระวัดนี้แล้วก็ มากราบพระเสร็จแล้วก็แวะ ข้ามไปครับไปทานก๋วยเตี๋ยวได้ นะ ไปทะลุออกไปถนนใหญ่ก็เลี้ยวซ้ายไปครับถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าไปอำเภอบางบาลเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนายไห เท่าที่ดูก็จะมี น้ำออกสีแดงแล้วครับ ก็ น้ำเหนือคงลงมาแล้วแหละ นะสังเกตดูบ้านประชาชนแถวอยู่ริมคลองก็จะ เป็นบ้านที่ยกพื้นสูงทั้งนั้นนะครับก็มีทำ ยกยอ หาปลาตามวิถีของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองนะครับ วัดนกกระจาบเป็นวัดที่มีความสำคัญเนื่องจากในสมัยที่หลวงพ่อขันดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัด เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2465 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวระหว่างเสด็จประพาสไปยังจังหวัดนครสวรรค์ ได้ผ่านมาประทับแรมที่วัดนกกระจาบและในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2465 ระหว่างเสด็จกลับจากจังหวัดนครสวรรค์ได้ประทับแรมที่วัดนกกระจาบอีกคราวหนึ่ง โดยมีเจ้าเมืองพระนครศรีอยุธยาในสมัยนั้นรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชน ได้นำไม้ไผ่มาปลูกสร้างพระพลาที่ประทับรับเสด็จ โดยมีกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตามเสด็จด้วย กรมหลวงชุมพรมีความเคารพในหลวงพ่อขันเป็นอย่างมาก จากคำบอกเล่าของศิษย์ผู้ใกล้ชิดกรมหลวงชุมพรทรงเรียกหลวงพ่อขันว่าหลวงพี่ นอกจากนี้หม่อมเจ้าหญิงเริงจิตแรงอาภากรพระธิดากรมหลวงชุมพร ยังมีบันทึกยืนยันว่าพระองค์ได้สักอักขระนะ วิเศษที่บริเวณกันทมณีหรือลูกกระเดือกจากหลวงพ่อขันด้วย ปัจจุบันนี้บริเวณที่เคยเป็น พระพลาที่ประทับของรัชกาลที่ 6 เป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดนกกระจาบ และได้ก่อสร้างศาลนายพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ไว้เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อเป็นที่เคารพสักการะแก่ประชาชนทั่วไปณบริเวณ วัดนกกระจาบด้วย อันนี้ก็คือ ศาล กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ก็ จะมี ประชาชนผู้ที่เลื่อมใสเคารพนับถือ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือ สมเด็จเตี่ยนะครับ มากราบไหว้อยู่เสมอแล้วครับ นะอันนี้คือเหรียญที่ทางวัดได้สร้าง ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ลุงถาเข้าไปก็ไม่ได้ไปแสวงหานะครับ ก็ มีแต่ศึกษาเพื่อเป็นความรู้เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ทราบว่ายังมี อยู่ไหม แต่เชื่อว่าคงไม่มีแล้วล่ะครับนะหาไม่ได้แล้วแหละ นะคนคงเอาไปเก็บไว้หมดแล้วล่ะนะครับ อันนี้ก็จะมี เครื่องทรงของเสด็จเตี่ย อยู่ในนี้ด้วย ทางซ้ายมือเรานะครับก็คือโรงเรียน วัดนกกระจาบ นะครับ ข้างหน้าคือท่าน้ำอันนี้คือศาลา นะครับอยู่ข้างๆกับโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดนกกระจาบก็คือ อยู่ ด้านนี้ครับที่มองเห็น นั่นแหละครับ สมัยก่อนก็คงเป็นพระพลา ที่ประทับของ รัชกาลที่ 6 นะครับสมัยเสด็จประพาสนะครับ อันนี้คือต้นโพ นะ ลุงถาดูแล้วว่า อายุน่าจะเป็น100 ปีครับ นะ ต้นโพก็อยู่หน้าวิหารของหลวงพ่อขันแล้วก็อยู่หน้าโบสถ์นะครับตรงกลางลานวัดพอดี ยิ่งดูใกล้ๆนี่ยิ่งแบบ ต้นใหญ่มากๆเลยครับ ดูถ้าต้นโพโตขนาดนี้ก็น่าจะ หลายปี นะลุงถา ว่าคงเป็นร้อยนะครับ ดูลำต้นดูกิ่งที่แตกออกมานะครับ ค่อนข้างใหญ่ใหญ่มาก ก็อยู่ ตรง ข้าม นี่เลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม สวัสดีครับ